กูรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีเรื่องให้คิดเยอะเกินไปนะ ซึ่งกูก็ต้องการมาผ่อนคลายในเกมเชี่ยนี่แบบชิลๆสบายๆนะ กูจะเล่นแบบไม่มีผีมาไล่ล่า ไม่เจอหาอะไรสักอย่าง ไม่มี shader ด้วยโล่งๆ ยังไงก็ตามช่วงนี้กูอยากจะอยู่คนเดียวนะ แล้วก็นั่งดูอนิเมะแบบทั้งวี่ทั้งวันไปแม่งเลย ไอ้เหี้ยขี้เกียจชิบหายแล้วกูเนี่ย ตามที่มึงเห็นเลยนะ คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครมาเล่นกับกูด้วย ช่างแม่งก็อย่างที่กูบอกไปว่าวันนี้เราจะมาเล่นชิลๆนะ เราจะไม่เจออะไรทั้งนั้น กูขี้โมกูไปเจอ mod นี้มาโดยบังเอิญเว้ย ซึ่งความน่าสนใจของมันก็คือ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สิ่งที่ผิดแปลกหรือว่าสิ่งที่แม่งผิดปกติก็คือ ให้คิดว่าที่นี่คือเรื่องปกตินะ ถึงกูจะโดน spoil มานิดหน่อยแล้วก็เหอะ แต่เชื่อกูเหอะ มันน่าจะมีอะไรที่เยอะกว่านั้น เยอะมากๆเลยด้วย กูว่ามันน่ากลัวกว่าผีนั่นแหละไอสัตว์ คือกูจะทำไงกับต้นไม้ดีวะ คือในเมื่อกูตัดแล้วมันจะระเบิดกิ่งไม้ใส่กูกูว่ากูมีวิธี เป็นวิธีที่สำหรับคนฉลาดเขาทำกันทั้งนั้นแหละเว้ย จะยืนอยู่ตรงมุมเฉียงเอาบล็อกมากันไว้อย่างนี้ มุมเฉียงมันไม่น่าจะกระโจมตีใส่กูได้ ฉลาด เฮ้ยชิลไม่ได้ไอ้สัตว์เอาจริงช่วงนี้กูอยากจะลองกลับไปเล่นเกมผีดูเว้ย เกมผีที่กูอยากเล่นคือมันไม่ค่อยมีบนคอมอะประเด็นอะแต่ที่กูสนใจก็น่าจะมี ไม่อะกูไม่สนใจ ไอ้เชี่ยนั้นมันยังอยู่ปะวะ ไอ้เชี่ยอะไรสักอย่างที่แม่ง jump scare กูแล้วหายไปเนี่ย มันจะโผล่มากับน้ำดังนั้นถ้าไม่มีน้ำมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมกูขุดหินเฉยๆของกูกูคงไม่โดนอะไรตุ้งแช่ใส่ใช่ไหมต่อให้โผล่มากูก็ไม่กลัว เพราะตอนนี้กูเตรียมใจแล้ว เฮ้ย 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 อะไรวะ เชี่ยอะไรวะ โต๊ะ craft มันก็จะฆ่ากูเหมือนกันเลยเนี่ย ไม่สามารถ craft wood ได้เหรอก็ craft ได้นี่วะ เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้จะทำกูเลย เดี๋ยวนะ ถ้าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้กูก็รู้วิธีการ craft แบบปลอดภัยอยู่นี่หว่า ด้วยความ genius ของกูเว้ยเชื่อกูว่ารอบนี้กูจะ craft ของอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้กูต้องคิดแล้วว่ากูจะตัดไม้ยังไงดีเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าทฤษฎีกูถูกต้องแล้วก็ทฤษฎีกูถูกต้องเสมอแหละ มันไม่ใช่ถูกต้องแล้วก็ ถ้ากูตัดจากข้างบนมันก็จะทำอะไรกูไม่ได้ ด้วยความ genius ระดับนี้ไหนลอง เย้ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่หว่า สมัยก่อนกูโดนอะไรมาหนักกว่านี้อีกเยอะ ของแค่นี้เนี่ยทำอะไร เฮ้ย ให้กูพูดจบก่อนก็ได้ กูขุดแล้วมันจะระเบิดใส่กูปะเนี่ย กูกินแล้วกูตายปะเนี่ย มันก็มีวิธีนึงเหมือนกันนี่หว่า ถ้ากูอยู่ตรงนี้ โอ้ genius แม่ เนี่ยใครมันฉลาดกว่ากูอีกวะ ไม่มีหรอก เอาจริงกูยังคิดไม่ออกเลยว่าเป้าหมายกูควรทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย กูแค่คิดอยู่เรื่องเดียวคือกูจะตายหาตอนไหน อะไรวะเฮ้ย มันปล่อยน้ำคำใส่กูขนาดวัวปกติมันยังฆ่ากูได้แล้วพวกสับปะรังเคพวกนั้นมันจะไม่ทำให้กูไม่ผุดไม่เกิดเลยเหรอวะเชี่ยดิมึงหมดมุกแล้วใช่ไหมมึงหมดมุกแล้วใช่ไหมแล้วถ้าโกบอลมากันนี่มันจะโจมตีกูได้ไป ฮะ ก็ไม่เห็นอะไรนี่หว่าทฤษฎีรอบที่2ก็คือโต๊ะเขาจะไม่ทำงานก็ต่อเมื่อกูกดแค่คลิกเดียวสินะขอชิม ตุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้ากูทำเร็วว่าพอมันก็จะระเบิดใส่กู ลิงโก้ทุกอย่างปลอดภัย What's up ไอ้เป๊ะดูซิว่ามึงทำอะไรกูได้มันล็อกคอกู มันล็อกคอกูกูควรทำยังไงเนี่ย เชี่ย มึงคิดว่ากูไม่วางแผนมาก่อนหรือไงอ่ะเชี่ยมันยังล็อกกูได้อยู่ดีอ๋อไปกูเลิกจ้องตากูสักที มันจ้องตากูหรือกูจ้องตามันกันเนี่ยโอ้ เฮ้ยได้เลยเชี่ย โอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดจริงๆ เฮ้ย what the heck ขนาดซอมบี้มันยังมีความสามารถพิเศษอีกเหรอเนี่ยโอ้นี่มันฝันร้ายชัดๆแม่งแตกขนอออกมาเป็น อะไรสักอย่างแล้ว skeleton เป็นไงอะ What the fuck What the fuck มีแมงมุมกลายพันธุ์ด้วยมหัศจรรย์ชิบหายปกติชีวิตกูก็ไม่เคยง่ายอยู่แล้ว มาเจอรอบนี้คือยิ่งไม่ง่ายไปใหญ่เลยมั้งเนี่ยโอ้บางทีถ้ากูได้สัตว์เลี้ยงกูอาจจะเก่ง Holy shit Oh my god โอ้ ว้าว แมงมุมตัวเท่าบ้านลูกธนูตัวเท่าฝาบ้านอะไรวะน่ะปล่อยกูปล่อยกู แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยไม่มีทางเลือกต้องใช้วิธีของคนฉลาด โอ้โหลาวามึงก็ยังจะเอากู กูอยู่ในโลกที่แสนโหดร้ายขนาดกูอยู่ใกล้ลาวาไปยังเสกสึนามิใส่กูเลยมึงแดกผลลาวาไปหรือไงแล้ว อ้อ โอ้ฝนตกอีกโอ้เศร้าเศร้าชิบหายลูกธนูเท่าบ้านโอ้ my god ชีวิตตอนกลางคืนนี่แม่งโคตรบัดซบเลยนี่หว่า กูจะหนีไปไหนได้บ้างเนี่ยผีก็จะอยู่ในน้ำกูจะปลอดภัย ปลอดภัยก็เชีย อะไรเนี่ยขนแกะ อะไรวะเนี่ย มึงนี่ยิงแม่นเหลือเกินแม่งโปยิงทะลุด้วยสุดยอดพวกหมูเป็นไงบ้าง มึงมีพลังพิเศษกับทุกคนเลยหรือไงวะกูไม่เหลือชีวิตที่จะอยู่บนโลกใบนี้ลากู รอดยังไง คำถามตัวเบ้อเร่อเลยกูจะรอดยังไงเนี่ยฮะ ถ้ามันยังไม่เช้าเนี่ยอย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยชีวิตพวกมึงมึงมีความสุขมากแล้วแกกระทืบกูเนี่ยถ้ากลัวตีลงน้ำ กูจะเจอ ฉลาม ฉลามจริงๆด้วยไม่ปลอดภัย ไม่มีเชี่ยอะไรปลอดภัยอยู่แล้วบนโลกใบเนี่ยมันไม่เคยมีหาอะไรปลอดภัยตั้งแต่แรกพวกมึงไม่รู้แล้วว่าพวกมึงกำลังเล่นอยู่กับใคร การแก้แค้นของกูจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนกูไม่อยากเจออะไรที่เลวร้ายไปมากกว่านี้ เฮ้ยโอ้ยตับ โอ้จะทำกูเลย โอ้กูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ กูอยากกลับบ้านไปนอนเล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูอยากนอนเฉยๆแล้วอ่ะกูไม่อยากทำอะไรแล้ว โอ้โหมันกลายร่างโชว์กูอีกได้เลยงั้นเล่นกับกูดิสัตว์ กูตัดไม้รอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโอ้ของฟรีเปิดกล่องแล้วมันจะระเบิดใส่กูปะเนี่ย เฮ้ย กูว่าแล้วไอ้สัตว์แม่งไม่น่าจะมีเชี่ยอะไรปลอดภัยหรอกโลกไปเนี่ยในเมื่อเปิดแล้วมันมีปัญหากูก็ทุบทิ้งแม่งเลยละกัน โอเคน่าจะปลอดภัยแล้วเอาล่ะเดี๋ยวต้องทำให้การคราฟของปลอดภัยโดยการถ้าเกิดเชี่ยอะไรขึ้นกูก็แค่อุด เฮ้ย มึงยังจะยิงกูได้อีกเหรอว้าวแม่ง aimbot ใส่กูด้วย เฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ โอ้โอ้โอเคก็แค่ต้องรีบเก็บใช่ไหมเนี่ย แม่มันจะระเบิดใส่กูขาดแม่งระเบิดได้ด้วยเหรอวะแม่งมึงจะตั้งชื่อเป็นอนิเมะเรื่องใหม่ไหมสัตว์เกิดใหม่อีกทีก็ไม่เคยใช้ชีวิตปกติอีกเลยตัวละครเอกนำโดย Chakorn ที่ตายหาไปแล้วไม่รู้กี่รอบกูต้องประทานชีวิตด้วยการกินแตงโม กูจะไปล่าสัตว์แบบมั่วซั่วไม่ได้ชีวิตนี้กูต้องกลายเป็นมังสวิรัติ โว้ยแล้วทำไมจู่ๆมึงทำงานเนี่ยกูไม่ได้ยุ่งกับมึงเลยไม่ใช่เหรอ ขอให้กูได้ใช้ชีวิตแบบปกติสุขสันต์ไม่สิกูเลือกมาที่นี้เองนี่หว่ากูลืม เอาเถอะโอ้ยว้าวกูจะฆ่าล้างบางพวกมึงให้หมดเลยไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเล่นทีมเขินแล้วมึงตลกมากวะคิดว่ามึงตลกมากใช่ไหมวะความโหดร้ายที่แท้จริงมึงยิงทะลุ โอ้โอ้มันยิงทะลุโอ้ กูจะเปิด Ultimate Skill โอ้ไม่ ของแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้ตัวไปกูยังไม่ได้ออกจากพื้นที่ตรงนี้ด้วยซ้ำนะเนี่ยไอสัตว์เดินไปไปกูก็ตายหาละเอาล่ะในเมื่อกูไม่สามารถว่ายน้ำได้กูก็แค่ทำเรือวิ่งเข้าไปถอย วิ่งเข้าไปถอยโอ้ my god ไม่สิถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าถ้ากูเอาอะไรมาวางกั้นหน้ากูไว้กูก็จะไม่เป็นไร ความมั่นใจเต็มเปี่ยม โอ้กูจะตัดขนแกะยังไงดีวะ อย่างน้อยก็ต้องใช้ธนู นี่แหละแผนกู โอ้แล้ว กูควรทำไงกับแม่งดีวะนะ ฮะปลอดภัยถ้ากูเอาอะไรไปบังข้างหน้านี่มัน โอ้โห สลายเลยเอาล่ะและนี่ขอนำเสนอการใช้โต๊ะคราฟแบบถูกวิธีโดยที่กูไม่รับ damage อะไรเลยดูนี่ซะ ปลอดภัย ปลอดภัยจะแย่แล้วชี้เอาล่ะมาทดลองรอบที่สองรอบนี้กูมั่นใจว่ากูจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้ว Perfect มากบางทีการเผาอาหารโดยการเอาไว้อย่างนี้มันอาจจะไม่เป็นอันตรายต่อกูก็ได้มันต้องมีวิธีการต่อสู้ในรูปแบบของกู โอ้ ว้าว กูว่ามันถึงเวลาที่กูจะได้เดินทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะอะไรไหนลองดูซิกันทดลองร้อยแล้วโอ้ my god เอาล่ะได้เรือแล้วโอ้ย มือโคตรจะลำบากเลยเอ้ยโอ้ยอย่าจึงกับกูเลย กูจะเป็นหอบตายแล้วไอ้เหี้ยไปเว้ย โอ้โหฉลามโอ้ my god ฝนตกอีกแล้วชีวิตดีๆโอ้โหฟ้าผ่าอีกโอ้ my god มาที่โลกใหม่อาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้เนี่ยเกิดในพื้นที่ที่ดีและเหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดปลอดภัยสบายใจได้โอ้บิโอไอ้ห่านี่แม่งก็จะล่อกูให้ได้เลยเว้ยชีวิตแม่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่เนี่ยได้เริ่มต้นใหม่แล้วเกิดใหม่ทั้งทีชิบหายหมดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เจอถ้ำซะด้วยบางที What the fuck โอ้กูต้องดูเลือดกูต้องทำยังไงกูคิดไม่ออกไอ้ก่อนหน้านี้ที่กู save นี่มันหมายความว่าไงวะถ้ามันเตือนไว้ก่อนหน้านี้ก็คือกูต้องกำจัดสิ่งมีชีวิตอะไรก็ได้ในเวลาที่จำกัด ในเวลาที่จะโอ้ my god กูแตะน้ำชิบหายแล้วตัวกูแตะน้ำกูติดเชื้อ กูติดเชื้อกูจะกลายร่างเป็นแวมไพร์บางทีได้อาจจะเป็นความคิดดีๆก็ได้ อะไรอะตาละเล่ตาละล่าเหรอมึงขึ้นมาได้ไงเอาตายฮะอ๋อนี่ไงกูฆ่าพอดีเลยโอ้กูปลอดภัยกูปลอดภัย แล้วทำไมจู่ๆมึงจะล่อกูเฉยเลยเนี่ยโอ้ยนี่มันเหล็ก แต่เดี๋ยวก่อนถ้าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันสามารถฆ่ากูได้เหล็กมันจะทำอะไรใส่กู What อะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่กูต้องสู้ทุกรอบเพื่อให้ได้เหล็กชิ้นเดียว กูไม่อยากคิดสภาพว่ากูขุดทีเดียวหมดได้เลยวะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยชีวิตเนาะชีวิตมึงจะแค้นกูไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยนะมึงแค้นนะใช่ไหมวะฮะ บนโลกใบนี้นี่ไม่มีอะไรที่จะให้มึงแค้นแล้วใช่ไหมดูคำสั่งที่กูจะใช้ต่อไปนี้ อ๋อแค่ตกจากที่สูงก็เรียบร้อยแล้วเหรอ มือ ตีนกูแตะน้ำตีนกูแตะน้ำ โอ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วท้องไส้มันหิวเหลือเกินกินอะไรได้บ้างวะเนี่ย นึกอะไรไม่ออกแล้วอ่ะน้ำตาล What the fuck ขนาดต้นอ้อยไม่ยังขยี้กูนะเหลือเชื่อว่ะ เฮ้ยรีบขึ้นเฮ้ยเหี้ยแม่งมันลอยขึ้นมาตามกูเลยมึง จะเอาใช่ไหมวะอะไรกูสงสัยไอ้หานี่เนี่ยแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันทีมลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย จู่ๆมึงทำการได้ไงวะ โอ้โอ้ชิตทำไมกูรู้สึกทุกการตายของกูมาทำให้ของกูหายไปวะมันต้องกระเด็นยังไงให้ไปตกน้ำวะซัว ซัวโอ้โอ้ฉลามโอ้ฉลามกระโดดขึ้นมาแล้วไม่ว่ากูจะเกิดใหม่สักกี่ครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมกูโดนกระทืบการที่ถ้ากูกระโดดไป jump scare มันอาจจะไม่ระเบิดใส่กูก็ได้โอ้นี่ช่างเป็นแผนที่ดีโอ้โหโอ้โหโอ้ย aimbot โอ้ย aimbot ไม่พอยิงทะลุโอ้ยโอ้ย โอ้โห อะให้กูได้ใช้ชีวิตแบบสงบสุขกูแค่ไปเล่นแบบธรรมดาไหมไอ้สัตว์ไม่ต้องห่วงบีโอ เดี๋ยวกูจะปกป้องมึงเองสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักของกูระดับไหน แม่งยิง damage ไม่โดนพวก monster ด้วย damage โดนแค่กูคนเดียวความเท่าเทียมที่เสมอภาคอย่างน้อย ให้กูเจอหมู่บ้านเถอะ โอ้ โอ้ไอ้การชีวิตกูแม่งมันไม่เหมือน complete กับชีวิตโอ้ยเจอไอ้ต่อย What the fuck is this What เย้ยโอ้ยลาอะไรลาทำอะไรได้ลาก่อนหรือเปล่า ชีพหายหมดแล้วโอ้โอ้อดามิโลไม่ไหวแล้ว หน้าตามืดมัวรู้สึกปวดหัวหิวใส่กิ่วแล้วโอ้วิ่งไม่ได้แล้วโอ้พระเยซูพระศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพุทธองค์ทรงพลังได้โปรดช่วยกระหม่อมทีช่วยกูด้วยสภาพเลือดที่เหลืออยู่แค่นี้กูจะอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นานกูจะกลายเป็นผักเป็นปลาไปกลายเป็นปุ๋ยให้เกิดธรรมชาติต้นไม้จะเติบโตเติบใหญ่สัตว์ทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆก็จะเจริญพันธุ์ได้ดีกูจะเผายังไงให้กูปลอดภัยดีวะเนี่ยเลือดเหลือแค่นี้กูเผาไปกูก็ตายอยู่ดีไหมวะกูจะวัดใจกูจะไม่พลาดกูจะไม่ทำอะไรให้พลาดถ้าไม่อยากให้ไฟโดนกูกูก็แค่ ทำให้พื้นไม่สามารถติดไฟได้พื้นไม่สามารถติดไฟได้ trapdoor น่าจะได้อยู่ไม่สิปุ่มน่าจะง่ายสุดให้กูได้ขาเถอะ โอ้โหมึงยังจะป่าโดนกูอีก